ช่วงตระเวนข่าวทั่วไทย สนับสนุนโดย COPTHAI ข่าวกลมนิวส์ บริษัททอมมอสจำกัด
สวัสดีครับ อาทิตย์นี้ตระเวนข่าวทั่วไทย จะพาไปเที่ยวชมพระพุทธไสยาสน์สีทอง หรือพระนอนที่ใหญ่ เป็นอันดับ3ของประเทศที่ตั้งอยู่ณวัดสุขุมารามตำบลวังตะกูจังหวัดพิจิตร เป็นพระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่ที่จัดสร้างขึ้นโดยพระราชภาวนาโกศล หรือหลวงพ่อนันพุทธยโนแห่งวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ไปพบกับคุณพรได้เลยครับ
สวัสดีค่ะตระเวนข่าวทั่วไทยตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดสุขุมารามตำบลวังตะกูอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรเป็นวัดที่เกิดขึ้นมาจากความศรัทธาของประชาชนชาวพิจิตรและในปัจจุบันวัดสุขุมารามมีพระครูวิจารณ์วิหารกิจหรือพระครูสุรินทร์มาเป็นเจ้าอาวาสอีกทั้งที่นี่ยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดพิจิตรดังนั้นเรามาฟังท่านพระครูพูดถึงพิธีฝึกปฏิบัติกรรมฐานมโนมยิทธินะค่ะ
ในช่วงนี้ทางวัดก็มีการบวชพราหมณ์ฝึกกรรมฐานมโนมยิทธิโดยได้เชิญอาจารย์ดร.พิมพ์ภักดีกวินเป็นครูสอนครูโอสันไสตินมาเป็นครูสอนเป็นทานบารมีศีลบารมีและในธรรมปฏิบัติจะจัดว่าวัดนี้ได้ความประถมจากพระคุณเจ้ามีอดีตเจ้าคุณอนันต์วัดท่าซุงเป็นต้นพ่อสมนึกก็ดำเนินการซ่อมแซมต่อเพื่อให้วัดนี้จะเรื่องสืบต่อไปในภายภาคหน้า แต่มาภาพในฐานะเจ้าวาดขอบารมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าบารมีหลวงพ่อหลวงเขียนหลวงพ่อศรีจงปาสาท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีโชคมีลาภมีความสุขมีความเจริญความร่ำรวยในปีพ.ศ. 2567 นี้ทุกท่านทุกคนเทอญ
สวัสดีครับ ผมไพโรจน์ วงศ์สง่านนายกเทศมนตรีตำบลวังตะกู ในวาระดิถีปี 2567 ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดปกปักรักษาทุกท่านให้พบแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ
สถาบันนักข่าวแห่งประเทศไทยต่อยอดงาน AI สู่อนาคต เปิดอบรมนักข่าวอย่างมืออาชีพรุ่นที่ 1 ด้วยหลักสูตร อบรม 3 วันฝึกงานภาคสนาม 3 เดือน ด้วยการเรียนรู้อย่างจริงจังกับคณาจารย์มากด้วยประสบการณ์ อบรมณสถาบันนักข่าวแห่งประเทศไทย ศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจและรายได้ชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครหลักสี่เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ติดต่อสอบถามรายละเอียดที่ฝ่ายบุคคลเบอร์ 0626520769